ลูกค้าอย่าพิมพ์ชื่อแอป อยู่หน้าโปรอ่ะ อันนี้
สปินนี่ แต่ว่าก็ให้คิวไว้เลย
ลูกค้า อหย่างอะสปินนี่ป่าวะ
ไม่รู้
แม่หนอ
นี่ไงอันเดียวกัน
ใช่ไหมสปินนี่ป่ะเนี่ยอันนี้งานปักนะคะ
สปินนี่แท้ลูก
อันนี้มันเป็น เขียวขี้ม้าทุกคนตามสีกล้องเลย ไม่แน่ใจอ่ะอันนี้เอาไป45ค่ะเป็น5ตัวนี้ขอบ45นะ เรามีอันนี้ไหมอ่ะ เรามีกางเกงขาสั้นสีขาวไหม
เหมือนจะมีตัวเดียวที่ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วอ่ะ
เออออกแล้ว
ออกแล้ว
โยนรูปด้วยบอก โยนรูปหน่อย
ทุกคนโยนรูปด้วยนะไม่งั้นปล่อยหลุดนะ
เราไม่ได้เขียนชื่อไว้
อันนี้เหมือนกัน อันนี้เป็น สกรีนนะคะ นี่ อันนี้ เอาไป50ตัวนี้50นะ ตัวนี้50ทุกคนงานมันเยอะมากเลยอ่ะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงได้ไหม หาอันนี้ในเอฟตัวนี้มันจะเห็นอยู่แบบมันใส่มันสวยกว่า อันนี้เอาไป
แป๊บนึง
50เหมือนกัน50อุ้ยมีเยอะเลยอ่ะคุณเจนแป๊บนึงนะ มันทับกันอยู่อ่ะทุกคน ชมค่ะด้านหลัง ไม่ทำไมลูกค้าตาดีจังตัวไหนวะไอ้นี่หรอใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะอันเนี้ยน้องแจ้งตัวน้องกันนะ มันคีนออกนะทุกคนแต่ว่าคืองานมันเร่งเขาไม่ได้คีนนะวันเนี้ยเขาไม่ได้ทุกคนเห็นไหมแล้วมันก็จะมีเปื้อนอันเนี้ยนิดเดียวนิดเดียวค่ะทุกคนนิดเดียวจริงๆอ่ะเป็นแบบนี้ แล้วก็ผูกคอไปนะ ตัวนี้เอาไป รอดอนะคะทุกคนพิมพ์รอดอด้วยนะเอาไปแค่55ค่ะแค่55อกได้เท่าไหร่อกได้ถึง36 38เลยค่ะด้านหลังน้องสมอก เริ่มต้นที่30ได้ถึง36 38เลยเพราะว่าน้องยืด เจ็บเลยค่ะ ตัวนี้สวย หนูจะเก็บอยู่ตัวหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ทุกคนอย่าลืมโยนรูปนะ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมที่ลูกค้าอยากดูใช่ไหม ใช่ไหมโชว์ขาวด้านหลังใช่ไหม ใช่ไหมหนู อันนี้ มันเป็นแขนตุกอันนี้สวยอะไปใส่กับยีน เนี่ย แขนตุกมันจะใส่มาแบบเนี้ยทุกคนดูด้านหน้านี่ ด้านหลังน้องจะเป็นแบบนี้อันนี้เอาไป ตัวนี้เอาไป55ค่ะดำ55ดำ55แป๊บนึงหนูขอไปอยู่ในกองผ้าก่อนคือมันเยอะเกินอะ คนแป๊บนึงได้ไหมอึ๊บ โอเคมา คนอยากดูไหนมาเลย อันนี้น้องเป็นปาดไหลอันนี้ยืดตามอกนะคะทุกคนแล้วก็จะเป็นแขนน้องออกมาแบบนี้นะ เนี่ย อุ้ยน่ารักเก็บดีไหม <laughs> อุ้ยน่ารักอ่ะเอาไปแค่50อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยมันแล้วมันก็เป็นมาแบบนี้50ได้ใครครับ ได้คุณไออ่ะ แซบเลยค่ะ แซบเลยค่ะแซบเลย ขอบคุณค่ะ ทุกคนอันนี้เกาะอก เอ้ยไม่ใช่อันนี้ผูกไหล่ โอ้หนูไม่เห็นอันนี้หนูไม่เห็น อันนี้น้องเป็นโอ้ย
จองง่ายวางใจทุกการเดินทางไปกับ
อันนี้น้องผูกไหล่แบบนี้นะ
ออกเดินทางสู่จุดหมายที่หัวใจ
เอาไปแค่
จองครบจบในแอปเดียว
45
เที่ยวบินที่พักและกิจกรรม
ด้านหลังน้องเป็นแบบนี้ เอาไปแค่45ผูกไหล่แบบที่ผูกมันจะเป็นแบบนี้45ทุกคนกระโปรงขาวหนูเยอะมากรู้ไหม กระโปรงขาวเยอะมาก อันนี้สายเดี่ยวมีฟอง สายเดี่ยวมีฟองเอาไป35สายเดี่ยวมีฟองเอาไป35เดี่ยวมีฟองเอาไป35อุ้ยนี่สวย ทุกคนอันนี้สวยมากน้องเป็นกระโปรง น้องน่ารักอีกหน่อยไม่ทันได้เลยครับอันนี้กระโปรง มีซับกระโปรง ตัวนี้เอว28สะโพก34ยาว16เอว28สะโพก34ยาว16เอาไป50 50ค่ะ10ข้าง50นะอุ้ยสวยนะทุกคนหนูยืน เนี่ย เห็นไหม เอาไป50นะตัวน่ะ น่ารักแล้วก็แต่งกระดุมอันนี้ แล้วก็ อันนี้กางเกง อันนี้เอวได้20 ถึง 30เลยนะด้านหลังน้องสมอบอันนี้เอาไป55ดำ55ค่ะ ดำ55ตัวนี้ดำ55นะ เห็นไหม ดำ55 55เจ็บเลยครับ อันนี้เอว30
อีกเกงไม่ขาย ไม่หา
ไม่ได้ปล่อยเลยค่ะลูกค้าเอว30สะโพก35ยาว18เอว30สะโพก35ยาว18เอาไป50 50ยีนเลยนะทุกคน50โอ้ยสวยอ่ะ
เมื่อกี้ตัวไหนนะ
50ไหน
กี้เดินมาที่ตา
นี่
เนี่ย
สีดำอันนี้50นะ โอ้ยมันมาอยู่ซอกนี้กันหมดเลย อันนี้
มันเป็นโบอยู่เลย
ทำให้หน่อยสิ ทุกคนอันนี้ ทรงเบบี้ทีอุ้ยอันนี้สวยเลิศ อันนี้เอาไป55สองอันนี้55นะ อุ้ยเลิศเด้อ ไม่เลิศตรงไหนอ่ะ55เอง ก็แบบมันเป็นทรงเบบี้ทีอ่ะ ยังไม่ได้ขึ้นตัวไหนอีกนะ ยังไม่ได้ขึ้นตัวไหน